เรื่องนี้ผมไม่เคยคิดว่าจะต้องเอามาเล่า เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ฟังแล้วสนุก แต่มันคือเรื่องที่ทำให้ผมไม่กล้าเข้าใกล้พวงหรีดอีกเลย โดยเฉพาะพวงหรีดที่ไม่รู้ที่มา เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายปี ตอนนั้นผมอาศัยอยู่อำเภอเล็กๆของภาคอีสาน ไม่ได้ไกลเมืองมาก แต่ก็ไม่ถึงกับเจริญ ยังมีร้านขายของมือสอง ร้านขายของเก่า ร้านรับซื้อของงานศพอยู่ปะปาย เป็นเรื่องปกติของบ้านเรา พวงหรีด โลง โต๊ะ เก้าอี้เต็นท์ พอเสร็จงานก็มีคนเอามาขายต่อ เอามาใช้ใหม่ ผมไม่ได้รังเกียจ เพราะตั้งแต่เด็กจนโต งานศพในหมู่บ้านก็ใช้ของวนกัน ใครมีอะไรช่วยกัน ไม่เคยมีใครคิดว่ามันอันตราย จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นผมขับรถไปซื้อของมือสอง กะว่าจะหาเก้าอี้เพิ่มไว้ใช้ในงานบุญ ร้านอยู่ติดถนนเส้นรอง เป็นเพิงสังกะสี ของวางกองกันมั่วไปหมด ทั้งตู้ไม้ โซฟาขาด โต๊ะเก่า พานทอง และตรงมุมหนึ่งมีพวงหรีดวางพิงผนังอยู่ มันไม่เหมือนพวงหรีดทั่วไป พวงหรีดนั้นเป็นพวงใหญ่ ดอกไม้ประดิษฐ์สีขาวล้วน ฐานเป็นโฟมแข็ง หุ้มผ้าขาวสะอาด ที่สะดุดตาที่สุดคือ ริบบิ้น สีขาวเงิน เงาใหม่ ตัวหนังสือสีดำเขียนว่าด้วยความอาลัยยิ่ง ไม่มีชื่อผู้ให้ ไม่มีชื่อผู้ตาย ผมจำได้แม่น เพราะมันดูใหม่เกินไป ใหม่จนไม่น่าจะเป็นของมือสอง ผมถามเจ้าของร้าน เขาบอกสั้นๆว่า มีคนเอามาฝากขาย ผมไม่ได้ถามต่อ เพราะราคาที่เขาบอกมันถูกมาก ถูกกว่าพวงหรีดใหม่เกินครึ่ง ผมคิดแค่ว่า เอาไปใช้งานศพใครสักคนในหมู่บ้านก็คงไม่เป็นไร ไม่กี่วันหลังจากนั้น มีงานศพผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้าน ผมกับญาติๆช่วยกันจัดงาน มีคนเอาพวงหรีดมาวางเรียงหน้าศาลาวัด ตอนนั้นพวงหรีดที่ผมซื้อมาถูกเอาไปตั้งไว้แถวหน้าสุด เพราะมันดูสวย สะอาด และดูใหม่ คืนแรกของการสวดศพทุกอย่างปกติไม่มีอะไรแปลก คืนที่สอง ผมเป็นคนเฝ้าศพช่วงดึกนั่งอยู่ใกล้โลงสายตามองไปที่พวงหรีดเป็นระยะเพราะมันอยู่ตรงทางเดินพอดี ประมาณตีสอง ขณะที่ผมกำลังก้มหน้าดูโทรศัพท์ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างห้อยลงมา ผมเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นสิ่งที่ทำให้ผมลุกพรวดทันที ด้านหลังพวงหรีดมีคนห้อยหัวลงมา ไม่ใช่เงาไม่ใช่ภาพเลือนเป็นร่างคนจริงๆผู้ชายรูปร่างผอมคอพับผิดรูปเหมือนกระดูกหัก ศีรษะห้อยลงมาจนหน้าเกือบติดพื้นดวงตาถลนปากอา ร่างนั้นห้อยอยู่เฉยๆไม่ขยับไม่ส่งเสียง ผมยืนตัวแข็งขาไม่ขยับลมหายใจติดอยู่ในอก ไม่ถึงสิบวินาทีร่างนั้นก็ดึงตัวกลับขึ้นไปเหมือนถูกกระชากหายเข้าไปหลังพวงหรีด ผมไม่กล้าเข้าไปดูไม่กล้าบอกใครคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่คืนถัดมามันไม่ใช่ผมคนเดียวที่เห็น ชาวบ้านที่มาช่วยเฝ้าศพเริ่มพูดกันว่าเห็นคนยืนอยู่หลังพวงหรีด บางคนเห็นนั่งยองบางคนเห็นเหมือนคนหัวขาดศีรษะวางอยู่ข้างลำตัว ไม่มีเสียงไม่มีใครถูกทำร้ายแค่ให้เห็น คืนที่สามเหตุการณ์หนักขึ้น ผมเห็นกับตาร่างผู้ชายคนเดิมคราวนี้ไม่ห้อยหัว แต่เดิน เดินลากคอที่หักศีรษะเอียงผิดมุม มือข้างหนึ่งถือริบบิ้นพวงหรีดอีกข้างถือหัวของตัวเอง หัวนั้นตาเบิกกว้างเลือดไม่ไหลไม่มีแผลสดเหมือนร่างที่ตายไปนานแล้วแต่ยังครบ เขาเดินอ้อมพวงหรีดมาหยุดตรงหน้าโลงศพแล้วชี้มาที่พวงหรีดของผมไม่มีคำพูดแต่ผมเข้าใจทันทีเขาไม่ได้มาหลอกคนในงานศพ เขามาเอาของของเขาคืน หลังจากเผาศพเสร็จผมเอาพวงหรีดนั้นกลับบ้านตั้งใจจะเอาไปคืนร้าน แต่ยังไม่ทันได้ทำคืนนั้นผมเจอของจริง พวงหรีดถูกตั้งไว้หน้าบ้าน ตอนตีสามผมตื่นขึ้นมาเห็นร่างคนห้อยหัวลงมาจากขื่อหน้าบ้านคอหักศีรษะหมุนช้าๆเหมือนจะหลุดใต้ตัวเขาพวงหรีดถูกวางไว้ตรงนั้นเหมือนเดิม ร่างนั้นไม่ได้ทำร้ายแค่ชี้ชี้ให้ผมรู้ว่ามันยังไม่จบ เช้าวันต่อมาผมเอาพวงหรีดไปคืนที่ร้านแต่ร้านนั้นปิดไม่มีร่องรอยไม่มีคนรู้จักไม่มีใครเคยเห็นร้านนี้มาก่อน และตั้งแต่วันนั้นทุกครั้งที่มีงานศพในละแวกใกล้เคียงผมจะเห็นพวงหรีดสีขาวที่ไม่มีชื่อผู้ให้ตั้งอยู่หน้าสุดเสมอ บางคืนผมเห็นคนคอหักยืนอยู่ข้างมัน คืนแรกหลังจากผมเอาพวงหรีดไปทิ้งไว้หน้าร้านที่ปิดผมคิดว่ามันน่าจะจบอย่างน้อยก็จบที่บ้านผมแต่ผมคิดผิด คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะฝันร้าย แต่เพราะความรู้สึกเหมือนมีใครยืนดูอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าผมจะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ นิ่งหนักและอึดอัด ประมาณตีสอง ไฟหน้าบ้านที่เปิดทิ้งไว้กระพริบ ไม่ได้ดับ แค่กระพริบเหมือนมีอะไรบังแสง ผมลุกขึ้นจากที่นอน เดินไปแง้มประตูดู ตรงหน้าบ้านว่างเปล่า ไม่มีพวงหรีด ไม่มีใคร ผมถอนหายใจคิดว่าคงคิดมาก แต่พอกำลังจะปิดประตู สายตาผมก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ผืนหน้าบ้าน ตรงตำแหน่งเดิมที่เคยวางพวงหรีด มีริบบิ้นสีขาวเงินขดอยู่บนพื้น ตัวหนังสือสีดำยังชัด ด้วยความอาลัยยิ่ง ผมไม่ได้แตะแค่ปิดประตูกลับเข้าห้อง นั่งอยู่บนเตียงจนเช้า เช้าวันนั้นข่าวลือเริ่มมา ชาวบ้านหลังวัดบอกว่าเมื่อคืนมีคนเห็นร่างผู้ชายหัวขาดเดินข้ามถนน ถือพวงหรีดไปด้วย อีกคนบอกว่าเห็นศพคอหักนั่งยองๆอยู่ข้างเมรุ มือจับหัวตัวเองวางบนตัก ไม่มีเสียงไม่มีใครถูกทำร้าย แค่เห็นชัดๆเหมือนจงใจจะให้เห็น ผมเริ่มแน่ใจว่ามันไม่ได้ตามพวงหรีด แต่มันผูกกับพวงหรีดนั้น วันต่อมามีงานศพอีกงานหนึ่ง คนตายเป็นชายวัยกลางคน อุบัติเหตุรถคว่ำ คอหักตายคาที่ ผมไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งไปถึงศาลาวัด แล้วเห็นพวงหรีด พวงเดิม ดอกไม้ขาว ริบบิ้นเงิน ไม่มีชื่อ เหมือนตั้งอยู่หน้าสุด เหมือนไม่มีใครรู้ว่าเอามาจากไหน ผมถามคนจัดงาน ทุกคนตอบเหมือนกัน ไม่มีใครเป็นคนเอามา แต่พอหันไปดู มันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้ว คืนนั้นเหตุการณ์หนักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ ผมไปช่วยเฝ้าศพ นั่งอยู่ห่างจากพวงหรีดไม่ถึงสามเมตร ตอนเวลาประมาณตีหนึ่ง ขณะที่ศาลาวัดเงียบสนิท ผมเห็นพวงหรีดขยับ ไม่ใช่ล้ม ไม่ใช่ลมพัด แต่มันเหมือนมีใครดึงจากด้านใน ดอกไม้แยกออก ช่องว่างตรงกลางเปิด แล้วศีรษะผู้ชายหลุดออกมา หัวนั้นกลิ้งลงพื้น ตาเบิก ปากอา ไม่มีเลือด จากนั้นร่างที่ไม่มีหัวค่อยๆคลานออกมา คอฉีก กระดูกโผล่ มือยันพื้น ลากลำตัวออกมาช้าๆ ผมนั่งนิ่งตัวแข็ง ขยับไม่ได้ ร่างนั้นอยู่ตรงหน้าโลง หยิบหัวขึ้นมา เสียบกลับเข้าที่ แต่คอไม่ตรง หัวเอียงเหมือนจะหลุดอีกครั้ง เขาหันมามองผม แล้วชี้มาที่พวงหรีด จากนั้นเขาเดินวนรอบศาลาไปหยุดตรงพวงหรีดอื่นที่ไม่ใช่ของเขา แล้วผลัก พวงหรีดนั้นล้มทีละพวงเหมือนคัดออก จนเหลือแค่พวงเดียว พวงของเขา ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไป เขาวางหัวตัวเองพิงไว้กับฐานพวงหรีดเหมือนบอกให้รู้ว่า นี่คือที่ของเขา รุ่งเช้าชาวบ้านแตกตื่นพวงหรีดหลายพวงล้มระเนระนาดไม่มีใครกล้าพูดถึงสาเหตุ มีคนเริ่มจำได้ว่าพวงหรีดนี้โผล่ในงานศพหลายงานหลายหมู่บ้านไม่มีใครรู้ที่มา และทุกงานจะมีคนเห็นศพคอหักหัวขาดหรือห้อยหัว ผมเริ่มสืบจนรู้ว่า เมื่อหลายปีก่อนมีชายคนหนึ่งรับทำพวงหรีด ขับรถไปส่งเอง คืนหนึ่งรถเสียเขาลงไปซ่อมถูกรถพ่วงชนคอหักหัวขาดตายกลางถนน พวงหรีดในรถกระเด็นแตกแต่ไม่มีใครเก็บไปเผาไม่มีใครทำลายแล้วพวงนั้นคือพวงที่ผมซื้อมา แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะคืนล่าสุดผมเห็นพวงหรีดตั้งอยู่หน้าบ้านผมอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีดอกไม้ไม่มีริบบิ้นมีแค่โครงกับหัวผู้ชายวางอยู่ตรงกลาง เขายังไม่เอาคืนเสร็จและผมรู้ว่ามันกำลังจะมีใครบางคนต้องคืนแทน คืนที่ผมเห็นพวงหรีดโครงเปล่ากับหัวผู้ชายวางอยู่ตรงกลางผมไม่กล้าเปิดประตูไม่กล้ามองนาน เพราะแค่แววตาที่จ้องกลับมามันไม่ใช่สายตาของคนตายแต่มันคือสายตาของคนที่ยังรอ เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวที่ผมไม่อยากได้ยินก็มา มีคนตายในหมู่บ้านถัดไป ตายผิดธรรมชาติคอหักศีรษะผิดไปด้านหลังเหมือนโดนบิดด้วยแรงมหาศาล คนตายไม่ใช่คนแปลกหน้าเป็นชายวัยประมาณสี่สิบทำอาชีพรับจัดงานศพเป็นคนที่ชอบรับพวงหรีดเก่าเอามาซ่อมเอามาขายต่อผมรู้ทันทีว่ามันเริ่มเลือก งานศพจัดที่ศาลาวัดเดียวกับก่อนหน้า ผมไม่ได้ตั้งใจไปแต่เหมือนมีอะไรมาดึงให้ผมต้องเดินเข้าไปเอง พอผมก้าวขึ้นศาลาภาพตรงหน้าทำให้ขาผมหลุด พวงหรีดสีขาวตั้งอยู่หน้าสุดเหมือนเดิม แต่คราวนี้ริบบิ้นไม่ได้เขียนว่าด้วยความอาลัยยิ่ง เหมือนเขียนชื่อคนตาย ตัวใหญ่เหมือนเขียนด้วยมือไม่ใช่งานพิมพ์ คืนเฝ้าศพ ไม่มีใครกล้านั่งใกล้พวงหรีดนั้นทุกคนอ้างเหตุผลสารพัด เหลือแค่ผมกับชายอีกคนหนึ่งที่นั่งเงียบอยู่มุมศาลา เวลาประมาณตีหนึ่งไฟในศาลากระพริบไม่ดับแค่สั่นเหมือนแรงดันตกพวงหรีดเริ่มเอียงช้าๆเหมือนมีใครมาจับจากด้านหลังและสิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะเห็นก็เกิดขึ้น ศพในโลงลุก ไม่ใช่ลุกนั่งแต่ลุกแบบคว่ำหน้า แขนยันฝาโลงแล้วถลายลงมา คอของศพนั้นหักพับไปด้านหลัง ศีรษะเกือบหลุดแต่ยังติดด้วยเส้นเอ็น เขาไม่มองใครเขาคลานตรงไปที่พวงหรีดพอถึงเขาหยิบพวงหรีดขึ้นแล้วยัดหัวของตัวเองเข้าไปตรงกลางเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของมัน เสียงกระดูกเสียดกันดังแก๊กแต่ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงหายใจ ร่างนั้นลุกขึ้นหันมามองผมแล้วชี้มาที่อกผม ผมรู้สึกเย็นเย็นจนชาเหมือนมีมือมาจับหัวใจ จากนั้นร่างนั้นเดินออกจากศาลาลากพวงหรีดไปด้วยทิ้งรอยลากเป็นเส้นยาวเหมือนคราบบางอย่างที่ไม่ใช่น้ำไม่ใช่เลือด รุ่งเช้าศพหายไปจากโลงเหลือแค่โลงเปล่าพวงหรีดก็หาย ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครแจ้งความเหมือนทุกคนตกลงกันเงียบๆว่าไม่อยากยุ่งแต่เรื่องไม่จบ พอหลังจากนั้น ทุกงานศพที่มีของมือสองทุกงานที่มีพวงหรีดไม่ทราบที่มาจะมีคนตายเพิ่มแบบเดียวกันคอหักหัวบิดหรือหัวขาดไม่มีใครถูกฆ่าไม่มีใครโดนทำร้ายโดยตรงแค่ถูกเลือก คืนล่าสุด ผมกลับบ้านเห็นพวงหรีดตั้งอยู่ในห้องนั่งเล่นทั้งที่ผมล็อกบ้าน คราวนี้มันไม่ใช่สีขาวมันเป็นสีซีด ดอกไม้กรอบโค้งขึ้นหลาและตรงกลางไม่มีหัวคนอื่น มีชื่อผมเขียนอยู่บนริบบิ้น ผมยังไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร เพราะผมไม่ได้เอาพวงหรีดไปขายไม่ได้เอาไปใช้ซ้ำอีกแต่ผมคือคนแรกที่พามันกลับมาใช้ และเมื่อคืนผมเห็นร่างคอหักห้อยหัวอยู่หน้าประตูห้องนอน ชี้มาที่พวงหรีดแล้วชี้มาที่คอของตัวเองช้าๆเหมือนบอกว่า ยังเหลืออีกหนึ่งงานที่ยังไม่ครบ ผมยังอยู่ยังหายใจ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพวงหรีดนั้นจะรอผมได้นานแค่ไหน คืนที่ผมเห็นชื่อของตัวเองอยู่บนริบบิ้นผมรู้แล้วว่าเรียงไม่ได้ผมไม่หนีไม่เผาไม่เอาไปทิ้งเพราะทุกคนที่พยายามทำแบบนั้นจบเหมือนกัน ผมเลือกทำในสิ่งเดียวที่ยังไม่เคยมีใครทำ ผมเอาพวงหรีดนั้นไปตั้งไว้ในงานศพคนตายไม่มีญาติศพอุบัติเหตุที่ไม่มีใครรับมา ไม่มีชื่อไม่มีพวงหรีดไม่มีใครจำ คืนเฝ้าศพผมนั่งอยู่คนเดียวไม่มีผาไม่มีคนไม่มีเสียง ประมาณตีสามพวงหรีดขยับร่างผู้ชายคอหักโผล่ออกมา แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้หลอกไม่ได้ชี้ไม่ได้บังคับ เขาหยิบหัวตัวเองวางลงในโลงแล้วดันพวงหรีดตามไปเหมือนคืนของที่เคยขาดก่อนร่างนั้นจะหายไปเขามองผมแววตาไม่ดุ ไม่อาฆาตแค่พอแล้ว เช้าศพยังอยู่ครบพวงหรีดหายไม่มีชื่อผม หลังจากวันนั้นไม่มีใครเห็นพวงหรีดลึกลับอีกไม่มีคนตายคอหักเพิ่ม ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เหมือนมันไม่เคยเกิด แต่ผมยังจำได้ดีเพราะทุกครั้งที่ผมผ่านร้านขายของมือสอง ถ้าผมเห็นพวงหรีดแม้จะสวยแค่ไหนใหม่แค่ไหน ผมจะไม่เข้าใกล้ เพราะผมรู้แล้วว่าของบางอย่างไม่ได้รอคนซื้อแต่มันรอคนคืน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับพวงหรีดขอบพระคุณครับ